สามสองหนึ่ง
พูดทำอะไร
เปิดคลิปไหมพี่
เปิดเลย
ใช่เปิดเลยพี่เปิดเลย
เปิดเลยนะ
เปิดเลยพี่
เปิดเลยนะ
เฮ้ย
เปิดเลยนะไอ้เหี้ยเปิดเลยนะไอ้สัตว์โอเคไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ได้บอกให้กูเปิดใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ได้เปิดนะโอเคมาทุกคนวันนี้เรามาเปิดคอร์สกันนะครับผมเก้าสิบเจ็ดบาทได้อะไรไปบ้างนะครับผมนี่ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
ใช่พี่ไม่ใช่
อ่ะ <laughs> มานะครับพี่ๆน้องๆครับผมวันนี้เราก็มาที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมได้เป็นแขกรับเชิญนะวันนี้เรามาให้ความรู้แก่น้องๆนะครับผมก็ผมเป็นศิษย์เก่าอยู่ที่นี่นะครับผมนี่ที่นี่คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นวิทยาเขตขอนแก่นนะครับผมก็ให้กำลังใจน้องๆที่ทำที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็จบไปว่าจะไปทำธุรกิจอะไรยังไงสิ่งที่เรียนไปจะเอาไปใช้กับธุรกิจหรือว่าเป็นความรู้ด้านไหนใช้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมได้มาจากที่นี่แล้วผมเอาไปใช้แบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่าให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องประชุมกันเลยครับผมไป
เดินเลย
ไหว้พระก่อนนะครับผมที่นี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่มหามหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เวลาผมเข้ามาสมัยตอนผมเรียนนะเข้ามาถึงปุ๊บผมจะยกยกมือไหว้ก่อนทุกครั้ง ขอบคุณครับ นี่นะครับก็ผมจะยกมือไหว้เพื่อเป็นยกมือไหว้ก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับผมว่าเออมาถึงนี่นะเมาขนาดนี้นะตั้งใจเรียนหน่อยนะเรียนไปแล้วจะได้เป็นเป็นผู้เป็นนายคนนะนะครับผมพอเรียนไปเรียนมานะครับผมอยากเป็นเศรษฐีนะครับผมชีวิตติดเลยไม่ได้เป็นนะครับผมเศรษฐี โอเคพอแล้วเราเราไป ประชุมดีกว่าห้องประชุมแม่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ปัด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 
อ๋อหมายถึงสาวเหรอพี่
โอ้แม่งแดดฮ้อนมึงมึงนี่แขนกูดำเหมือนละจนว่าลงจนว่าแหล่เบิดนี่นี่เซเลบเซเลบนี่อันนี้ก็เป็นศรีปทุมนะเป็นศิษย์เก่าศรีปทุมรุ่นแรกรุ่นแรกกูนี่น่าจะรุ่นที่สามตอนนั้นก็คือตอนที่กูเรียนปีหนึ่งอะ ปีสี่ยังไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ใช่ตึกนี้ข้าว่าตึกนู้น กูเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมปวดขี้ไม่ใช่นะ
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นยังไงบ้างครับการที่ขี้ในโรงเรียนประมาณรอบที่สิบ
เป็น เชี่ยอะไรยังไม่ได้เปิดไมค์เลย
นี่ครับมีมี
อ๋อเหรอครับผม
เป็นไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้รอบที่สิบนะน่าจะประมาณสามร้อยแล้วรอบที่สามร้อยแล้วโอ้ไม่เกิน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 สามร้อยเฮียกูเรียนอยู่สี่ปีอ่ะมันมีอยู่ปีละสามร้อยวันเนาะประมาณเนาะที่มาเรียนไอ้เฮียกูขี้ไปประมาณพันสองร้อยวันแล้วไอ้เฮียเพราะกูขี้ทุกวัน
เหมือนได้กลับบ้าน
โอ้
เหมือนได้กลับบ้านเก่าใช่ไหมครับเนี่ย
กลับบ้านเก่าเฮียมันอันนั้นมันตายเปล่า
แล้วความรู้สึกเป็นไงครับได้กลับมาที่นี่กลับมาขี้ที่นี่อีก
สบายเลยสบายเลยสบายท้องเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> ไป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 ไอ้เหี้ยเขานัดสิบโมงครึ่งเหลืออีกเจ็ดนาที
ทางทฤษฎีเมื่อเช้าเราเรียนกับอาจารย์กระทองเนาะและหลายๆคนก็เรียนกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับในวันอื่นๆนะครับ ทางทฤษฎีนอกจากนี้ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเป็นกำลังแรงงานที่มีประสิทธิภาพในอนาคตนะครับ
เราอาจจะเห็นเขาแวบๆนะรอดูว่าเขาทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ยัง
จากขาย โยม ต่างกันไปก็คือในส่วนของเราแบ่งภาค ชดเชยรายได้
นั้นเป็นแฟนกันก็ยืมพี่ห้าหมื่น ครับ
สามสองหนึ่ง
อะไร
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไร
ไม่รู้สัมภาษณ์เขาหลังจาก
อ๋ออาการมันเป็นยังไงครับวันนี้วันนี้อาการเป็นยังไงครับในการเข้ามาสัมมนาสัมปทาสัมปทู
อาการเป็น อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ อาการเป็นยังไงบอกหมอ
What the fuck กลับดีกว่าพี่ไป
เอ้า
คิดถึงร้านละ
ดูดิ
ไหนใคร
ดูดิ
ดูอยู่
<laughs> เออดูอะไรอ่ะ
ดูกล้อง
กูหมายถึงดูบรรยากาศของมอไอสัตว์
อ๋อไม่ผมดูกล้องไงกลัวกล้องล้มอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะจบคลิปเนี่ย
เออ อ่ะ วันนี้นะครับผมก็เป็นการพูดคุยที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเดินทางกลับที่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับผมปลายทางอีกสามร้อยห้าสิบสองกิโล
อ่า ไม่ถึง
นะครับผมที่ไม่ใช่ร้านเรานะฮะ
เอ้า
หมายถึงที่โคราชนะปลายทางสามร้อยโล
อ้าวไปทำไมโคราช
ถึกต่ำก็คือถึกเลขเด้อสาว ไม่คำว่าสาวนี่คือเราแซวเขา
อ่าแต่เราก็เนียน
เออ แต่ว่าเราพูดให้มันไอ้ถึกต่ำก็คือถึกเลขเด้อสาวอ่า
อ่ามีเหตุผล
มันเข้าเลยอยู่ที่ลูกชิ้นในตำนานนะครับผม
อ่าลูกชิ้นน่ะยังมีทอดอ่ะแล้วคือสโมสลอดอ่ะ
เรา อ่า มึงพูดที่อะไรไร้สาระร้านลูกชิ้นในตำนานนะครับผมรุ่นนี้นะปิ้งไม่มีไหม้นะครับผมมีแต่ดำผมกินนะครับผมตั้งแต่ตอนผมเข้ามาเรียนใหม่ๆไปด้วยกันเลยก็ได้กระเทินเหรอ
หมายถึงใส่ลูกชิ้น
เดี๋ยวกูจะใส่มืออีกหน่อยนึงอ่ะ
เอา มีนักเลงอีกแล้ว
อันนี้คือเป็นลูกชิ้นที่ผมกินมาตั้งแต่ตอนผมเรียนปีหนึ่งเลยนะยันปีสี่นะ
โอ้ โอ้
ครับผม
ว้าวคำแรกติดใจอ่ะ
อ่าคำแรกติดใจนะครับผมอ่าคำต่อไปนะครับ
อ่าคำต่อไปอ่ะ ติดคอ
ติดคอสะอาดนะครับผมได้มาตรฐานนะครับผมเนี่ยปลอดภัยไม่ใช่ร้านนี้ <laughs> อ๋อ น้องสาว
โอ้โหฮีโร่
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นอย่างคือ เออว่ะ ไม่ลดลาก็ลดคนอื่น
มันชนเหรอ
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
นี่ฮะคนดีของสีสังคม
เจ็บไหมล่ะน้อง
ใช่ มันโดนตรงนี้
ฮัลโหลคนหนึ่ง เต็มไม้เต็มมือแล้วขอคนหนึ่ง
อ่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับพี่
กูก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเห็นน้องเขาล้มก็เลยต้องวิ่งไปช่วยกูเป็นคนแบบว่าเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรจิตใจดี
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาไม่ใช่เหรอ
จิตอาสามหาวิทยาลัยที่นี่ดีนะครับผมก็ส่งนักศึกษาเรียนจบไปหลายท่านแล้วก็เป็นได้ทำงานดีๆมีงานทำนู่นนี่นั่นชีวิตดีขึ้นก็จากที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนี่แหละก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่ที่เชิญผมมานะครับเป็นอาจจะเป็นวิทยากรเอ่ยหรือว่าเป็นเด็กเช็ดโต๊ะนู่นนี่นั่นเอ่ยก็ยังไง <laughs> กูติดตลกอีกแล้วเห็นไหม ยังไงก็ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ที่เรียนเชิญเข้ามาแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ตั้งใจฟังนะถึงอาจจะไม่ตั้งใจฟังเล่นโทรศัพท์ก็ช่างเถอะโอเคประมาณนี้ไปลุย